สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเรียบง่ายนำโชคครับผม
ครับผม
ครับตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับ จะมาตามแนวทางเพื่อนบ้านนะครับพี่น้องครับตำลาวข้ามโขง ซองที่สามสิบนะครับพี่น้องครับหลังจากซองที่ยี่สิบเก้าแตกกัน เกือบ ทุกรอบแล้วท่านเนาะ
ทุกรอบ
ครับวันนี้เราก็ได้เดินทางมาที่บ้านช่างจรวดเพื่อจะมาตามแนวทางซองที่สามสิบนะครับพี่น้องครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านช่างจรวดครับ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ช่อง ที่นี่วิถีชาวบ้านแล้วก็ที่นี่วิถีเรียบง่าย ครับมา ตามซองที่สามสิบ
สามสิบครับผม
ครับ
เปิดซองแรก เป็นช่องสองช่องหลักที่ถ่ายทำ ก่อนใครเพื่อนแล้วได้ตัวจริงทุกฉบับ ไม่มีสำเนาเลย <laughs> ครับฝากติดตามช่องที่นี่วิถีเรียบง่ายนำโชค Channel ด้วย
ครับ
ครับ ก็เป็น เปิดซองคนก็ชอบเหมือนกันเปิดซองแรกนี่คนก็ชอบ
ครับ
ไม่เคยแตกสามตัว ครับ รอบนี้คือว่า ไปได้เลขไปไวมาไวกลับไว เพราะผมติดงานที่วัดด้วย
ได้ซองที่สามสิบมาสดๆร้อนๆนะท่านเนาะ
ครับ รถตนอนไปไปไวมาไว
ครับผม
ครับเป็นวันพุธ วันที่ยี่สิบเอ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ครับผม
ครับก็ถือว่าเป็น ก็ดีใจกับ เอฟ ซี ด้วยเนาะ
ครับ
สองที่ยี่สิบเก้าเนี่ยโอ้
ครับ
แจ้งเกิดแบบ
<laughs> แตก แตกสนั่นเลยนะท่านเนาะ
แบบ มาสนั่นสนั่นกว่าทุกซอง ห้ารอบหกรอบ
ครับ
เจ็ดเก้าเจ็ดคือ เอฟ ซี เขาเล่นประจำเขาจะรู้ว่าเจ็ดเก้าเป็นเจ็ดหกศูนย์หกศูนย์เก้า
ครับ
แตกทั้งเจ็ดหกทั้ง มีแตกบนแตกล่าง
เข้าบนล่างนะท่านเนาะ
ครับ
บางคนจับไปแตกสี่ตัวที่ช่องเพจลงแต่ว่ามีแบบนี้ไหมมีแบบนี้ไหมบอกว่าต้องไปที่เพจผมไม่รู้ <laughs> ที่บอกว่าอยากได้แบบนี้สี่ชุดสี่ตัวที่แตกตอนนั้นที่ศูนย์หกสามห้าอะไร
อืม ครับสนุกมาก
ครับ
ครับว่าเนี่ยเรา ก็ แอดแคปให้ผมผมก็แคปให้ เอฟ ซี เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ว่า
ครับ
อยากได้แบบนี้อยากได้แบบนี้มีแต่คนวันนี้ก็มาทั้งวันเลยอยากได้แบบนั้น
อืม
ว่าต้องคืออยากเห็นชุดสี่ตัวด้วย
ครับ
อยากเห็นชุดสามตัวคือจับให้แต่เลขพระอาจารย์มาให้แค่ เหมือนเป็นเลขปริศนาเป็นเลขสามชุด สามชุดสองหางกับสองชุดอะ สี่หางเพราะว่ามันครบหกวันหกวันของชุด
ครับ
เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่หรือทางเพจทางอะไรที่ ไม่รู้ว่าเอ๊ะ ทำไมให้แต่ตัวเดิมให้ตัวเดิมอันนี้ก็คือคนที่มาใหม่
ครับ
ครับ
แต่ถ้าคนที่มาประจำก็จะรู้ว่าเป็นเล่นได้หกรอบหกชุด
ครับ
ตัวเดิมแล้วมันก็ออกดีด้วยออกออกดี
<laughs>
เดินดีมากครับ
สองที่
วันนี้ก็
สองที่ยี่สิบเก้านี่เดินเดินทั้งซองนะท่านเนาะ
เดินทั้งสองเดินดีคนถูกเหมือนที่พูดว่า ถ้าเปิดแรกแล้วเข้า
ครับ
แล้วมีทุน ซื้อรอบสองรอบสองเข้าก็มีทุนซื้อรอบสาม
ครับ
วาจาศักดิ์สิทธิ์จังเลย
ก็จะเป็นเป็นวาจาสิทธิ์ที่เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆ
ครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ยังติดตามมาตลอดบางคนว่าได้ค่ากับข้าว บางคนได้ค่าปลาทูได้คนก็คือดีใจอ่ะ เอฟ ซี โทรมามาหาผมใหม่เยอะเหมือนกัน ผมก็ก็รับไว้ถ้ามีเวลาผมก็จะตอบ แต่ผมจะไม่แต่ถ้าถามตัวเลขเลยผมจะไม่บอก
ครับผม
ถ้าบอกปุ๊บ มี เอฟ ซี บางท่าน ถามเลข ผมส่งเลข เลขลาวไปให้ ยังมาถามว่าเลขได้เลขอะไรอีก คือว่าท่านไม่ได้ดูคลิป คือบางทีก็อยากให้ท่านดูคลิปก่อนบางทีผมส่งเลขบอกส่งรัฐบาลไทยไปให้
ครับผม
ขอเลขไทยหน่อย คือบางทีผมส่งทั้งคลิปลาวและคลิปไทยไปให้เพื่อให้ท่านได้ดูคลิป แต่ท่านไม่เปิดดูท่านบอกว่า ขอเลขไทยหน่อย ที่จริงจะส่งอยู่ในคลิปแล้วคือการนา
ครับ
ขอความเมตตาอนุเคราะห์ให้ท่านเปิดดูอ่านให้จบก่อน
ถือว่าเอ่อปู่องค์ดำของเราก็ถือว่าเจ็ดสี่สองก็ถือว่า
ปู่องค์ดำผมให้ คือ ว่าเลขหลวงตาวัดโมผมจะขอพักก่อนถ้าผิดสองรอบผมขอพักก่อนในเรื่องจริง
ครับครับผม
แต่ตอนเลขเลของค์ดำคือรอบที่แล้วเข้าผมให้เจ็ดสี่สองแต่ผมยังเห็นห่วงเลขหลวงตาเลยเลยใส่ที่จริงผมต้องตัดเจ็ดสองโดยปกติ
เออ ปกติต้องตัดเนาะตันเนาะ
แล้วเลขปู่องค์ดำก่อนที่จะออก ผมให้ แอดมินดูเนาะทูบยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
ครับ ยังอยู่อยู่ครับผม
คือเป็น
เข้าเจ็ดสองตรงๆเลยครับ
เก้าเจ็ดสองตรงผมยังขนลุกเลยคือ คือคือมันเกิดเรื่องอย่างนี้คือคือที่ที่เลขแม่นผมมีความรู้สึกว่า ทุกครั้งที่หวยลาวจะออกเนี่ย หมาไอ้เจ้านำโชคเนี่ย มันมันชอบมา
อืม
มาหาผมตอนตอนเย็นผมว่าถ้าเนี่ยที่ มันฟังภาษาคนรู้เรื่อง
อืม
บอกว่าถ้าอยากกิน ไก่ย่างอ่ะ ให้หวยลาวเข้า แล้วแล้วห้ารอบที่เข้าหกรอบที่เข้าอ่ะ ก็ได้กินไอ้นั่น วันนั้นนะผมไม่ได้คือถ้าซื้อเอาปลากระป๋องกินเขาจะงอน
อืม
คือบอกว่าถ้าถ้าเข้าได้กินไก่
อืม
ก็ถือว่าเลขลาวเข้าหกรอบก็คือว่าเป็นเป็นเป็นเขานับเป็นนำโชคนะ ครับก็คือว่าอันนี้ก็มาด้วย ครับทีนี้วันที่หวยไทยจะออกอ่ะ
ครับ
อันนี้ขออารัมบทนิดนึงเนาะ
ครับผม
ฟังนิดนึงคือเป็นเป็นการอธิบาย แนวว่าปูงดำเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงเพราะว่า นายกมาบนที่นี่ก็ได้ติดนายกผู้ใหญ่บ้านมาบนที่นี่ก็ติดผู้ใหญ่บ้าน
โอ
สมาชิกอบตที่เลือกผ่านมามาบนไว้วันที่สิบ
้ ครับ
ผมติดชัยนางอยู่แล้วท่านก็เปิดประตูเข้ามาแล้วก็มาบนไว้แล้วก็ติดอบต
ครับ
พอติดปุ๊บ
อืม
ท่านก็จะมาแก้บนคืออบตในเรื่องวันที่สิบเอ็ด
ครับ
ท่านมาบนวันที่สิบในเรื่องวันที่สิบเอ็ดท่านติดอันดับที่หนึ่งท่านบนไว้
โอ้
นี่พอบนไว้ท่านก็โทรมาผมก็พยายามหาเบอร์ว่าคนไหนเนาะที่ที่มาแก้บนอบตพวกเราไม่ได้อยู่เนาะ
ครับ
ผมบอกเบอร์โทรผมไปร้อยสายผมจำไม่ได้
ครับผม
ผมก็พยายามถามเด็กในวัดว่า ไม่มีใครรู้จนวันที่สิบห้า ก็โทรมาหาผม นะ วันที่สิบหกโทรมาหาผมบอกว่าจะมาแก้บนว่าสอบอบตได้ที่หนึ่ง
ครับ
เลยว่าจะมาขอโชคได้ไหม
ครับ
อืม
ผมก็เลิกงานมาก็มาอยู่พอดี
อืม
ก็แกก็ได้แต่ว่าต้องจิตต้องนิ่งนะ
อืม
ถ้าจิตนิ่งแล้วสื่อได้แกมาตอนเย็นพอดี ทีนี้แกก็เอาพวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนมากับน้ำแดงมาประมาณ เก้าขวดเก้าเก้าขวด
ครับ
พวงมาลัยเก้าคู่
อืม
แล้วแกก็นั่งสมาธิและจุดธูป แล้วพอแกนั่งสมาธิปุ๊บแกลืมดูธูป
โอ
ธูปแรกที่จุดมัน้หายไปเลยคือธูปมันละลายหายไปเลยที่บอกว่า ผมก็หิวข้าวก็หิวเนาะเลิกงานมาก็
ครับ
ผมเป็นเจ้าของสถานที่ก็ต้องดู แกเลยขอจุดอีกธูปหนึ่งผมบอกว่าธูปแรกปู่ไม่ให้หรอกเพราะแกนั่งสมาธิอยู่
ครับ
จุดธูปที่สองคืนวันเย็นวันที่สิบหกอ่ะ แกจุดได้เก้าเจ็ดสอง
ตรงๆเลยเนาะ
ครับตรงๆ แล้วผมก็เผลอพูดปากกับ หมานำโชคเนี้ยไอ้โชคบอกว่า
ครับ
ขอ ขอให้ลาวแตกด้วยถ้าไทยแตกสามตัวนะได้กินไก่ย่าง
อืม
พอไทยแตกเก้าเจ็ดสองเอาปลากระป๋องให้กินไม่ยอมกิน
ไม่ยอมกินเลย
เหมือนรู้งอนจนได้กินไก่ย่างถึงกินเอาปลากระป๋องให้กินก็ไม่ยอมกิน
โอ้
หมาเมื่อกี้
สุดยอดเลย
อันนี้เลย เขาขอและแม่นมากเขาได้สามร้อยคูณสามร้อยซื้อสองเจ้า
โอ้โห
เก้าเจ็ดสอง
สามตัวแตก
สามตัวแตกตรงๆเลยทุบยังอยู่เนาะ
ครับ
ถ้ายังอยู่ก็ให้แอดถ่ายให้ เอฟ ซี ดู ถ่ายในคลิปหวยลาวนั่นแหละให้ เอฟซีดูว่าปู่ดำ
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์จริง
ครับผม
เพราะว่าวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ก็จะเตรียมงาน เป็นแก้บนด้วยแล้วก็มีหมอลำคณะใหญ่ กับภาพยนตร์ด้วย
อืม ครับ
ก็คือว่าจัดยิ่งใหญ่มากมีสไลเดอร์มีอะไร เป็นการแก้บนที่ผมถูกแล้วก็ รวมยอดแต่ละเดือนแต่ละเดือนเดือนมาเพื่อมาจัดทีเดียว
โอ้
แต่ก่อนจะจัดทุกเดือนทุกเดือนแต่ด้วยมันไม่ไหว ก็เลย
ครับ
หกเดือนมาจัดครั้งหนึ่ง
ใช่ท่าน
งานก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นนิดนึงก็คือเป็นการโชคดี คือปู่ดำตั้งแต่ สองห้าห้าสอง ออกเก้าห้า แต่งวดนี้ผมไม่น่าทิ้งสองเจ็ดเลขที่ศาลยังติดสองเจ็ดอยู่
ท่าน สองเจ็ดมีอยู่
มีครับสองเจ็ด
วันสร้างศาล
สร้างมาสร้างที่ยี่สิบเจ็ด
ครับ
ครับแล้วเขามาจุดธูปอะ ได้เก้าสองเจ็ดถูกตรงเลยอะ แต่ผมก็ใส่ตามเขาไปอยู่มันก็ใส่น้อยเนาะแต่ผมชอบเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเลขของอาจารย์พรอาจารย์พรบอกให้ถอยเก้าหนึ่งแล้วถอยมาสองเก้าก็เลยมันไม่หนึ่งก็สองแต่แกบอก
อืม มันออกข้างหน้านะท่านเนาะ
ครับอาจารย์พร
เก้าเจ็ดสอง
อาจารย์พรให้เจ็ดเก้าแล้วแกบอกยูทูบเบอร์ว่าให้ถอยเก้าหนึ่ง แล้วก็เดินมาเก้าหนึ่ง
อืม
มันเป็นสองสอง
เออ
แต่แกบอกว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้า มันเป็นเลขที่แบบน่าจะมาถ้าออกหนึ่งเจ็ดเก้าหรือสองเจ็ดเก้าถูกทั้งพวกเขาซื้อหกกลับอยู่แล้วตัวเดียว
อืม เต็มลำเลยเนาะ
ครับก็ถูกเก้าเจ็ดสองเต็มลำเลยลุ้นสะดุ้งเลยทีนี้เราก็มาลุ้นลาวกันอันนี้เป็นเล่าเรื่องนะ
ครับ ครับ
รัฐบาลไทยถ้าใครอยากมาเสี่ยงโชคที่ศาลองค์ดำผมว่า ถูกจริงศักดิ์สิทธิ์จริง
ครับ
ครับก็ถือว่าเรามาลุ้นรัฐบาลลาวดีกว่าเนาะ
ครับผมมันลุ้นรัฐบาลเปิดซองแรกเนาะ
คุยนานเดี๋ยวเอฟ ซี จะว่า เดี๋ยวรอบนี้พิมพ์รอเลขไม่ลีลามาแน่นอนดวงตาเนื้อขอพักนี่ก่อนผม
เอาพักไว้ก่อนได้ไหม
ครับเลขไม่ลีลา ผมจะเก็บไว้ให้อันนี้ช่องอื่นไม่มีเปิดซองแรกสองช่องนี้ได้ก่อน
อืม
เลขไม่ลีลาเนี่ย
เลขไม่
ไม่มีลีลา ครับเลขเลขไม่ลีลา
เปิดก่อนเพื่อนเลยเนาะท่านเนาะ
ให้ผมจะเก็บไว้ให้สองช่องสะดวกกว่าไหนมาถ่ายทำได้
อืม
ก็คุยกันไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ว่าเลข ใครถ้าหลุดสองหลุดสองรอบจะพักก่อน
อืม
เอาชุดคือมันมีสามสี่ห้าคนที่ให้เลขผมมาแต่ผมกรองเลขก่อน
ครับ
เลขไม่ลีลาเลขไม่ลีลาพิมพ์รอได้เลย
พิมพ์รอเลยนะ
เลขนี้คนจะชอบเพราะเลขไม่ไม่มีลีลาบางคนว่าลีลาเกินลีลาเกินเลขนี้ไม่มีลีลา
ชุดชุดหางเดียวหรือเปล่าท่าน
ชุดสองชุดเหมือนกัน
สองชุดเหมือนกัน
คือบางคนอาจคือมันชอบชุดเด่นชุดรอง
ครับผม
ถือว่างวดที่แล้วเขาก็เข้าแต่ไม่บอกดีกว่าว่าเข้าตัวไหน
อืมเข้าอยู่ใช่ไหมท่าน
เข้า
โอ้โห
เพราะว่าถ้าไม่เข้างวดนี้ไม่ได้ออก
พี่น้องพิมพ์รอพิมพ์รอไว้เลยเนาะ
พิมพ์รอเลขไม่ลีลา เลขมาจากสนามบินน้ำโดยตรงเลย
อืม
แบบ เอ๊ะผมตอนแรกผมก็ไม่เชื่อ มันมีเข้าศูนย์สองนะแต่ผมพูดเลยดีกว่าเข้าศูนย์สองตัวหนึ่ง
ครับ
เป็นเลขที่ ถ้าผมบอกงวดที่แล้วมันก็ไม่มีใครชอบ มันเป็นเลขขี้เหร่เป็นเลขที่แบบให้ให้มาให้มาหนึ่งศูนย์สอง
ใช่ <laughs> คิดเลย
กับเจ็ดศูนย์สอง
โอ้
คือ
ตรงๆเลยเนาะท่านเนาะ
ให้เจ็ดให้เจ็ดศูนย์สองกับหนึ่งศูนย์สองคือเจ็ดเดียวกันมันก็เลยเป็นก็เลยหนึ่งศูนย์สองเจ็ดสองมันอยู่เดียวกันแต่ว่า
อืม
มันเป็นเลขขี้เหร่เนาะคือถ้าผมออกคลิปที่แล้วผมว่า คนจะต้องซื้อเจ็ดเก้าแล้วเจ็ดเก้าดังมาก
ครับผมเจ็ดเก้าดังมาก
ครับ
ผมก็เลยเลขไม่ลีลาผมเลยไม่ปล่อยคือปล่อยให้มันออกไปก่อนเนี่ยผมอยากดูว่ามันจะแม่นไหม บอกถ้าถ้าออกศูนย์สองผมเอามาปล่อยให้
ครับ
ผมยังขำเลยออกศูนย์สองออกได้ไงมันเลขถ้าบอกแอดแอดก็ไม่ชอบเนาะ
ไม่ชอบ
ศูนย์สองมันมันเลขไม่มีมนต์ขลังอ่ะ
ครับ หวยออกมาได้จะได้เนาะ
เออปล่อยออกมาได้ก็คือว่างวดนี้ก็ขออนุญาต เอฟ ซี พักเลขหลวงตาวัดเหมยหนึ่งเพื่อให้ท่านได้สร้างบารมีก่อนเนาะ
ครับ
ครับก็อาจจะเลขไม่ลีลานี่แหละ ออกสองช่องช่องอื่นไม่มีออก อันนี้ด้วยปฏิญาณตนจริงๆ
ครับผม
ใครมาขอก็ไม่ให้เลขไม่ลีลาเนี่ย
ไม่ ไม่ดี
ครับ
จริง จริง
ก็เขาให้มางั้นจริง
สาธุสาธุ
เอฟ ซีผมเขาก็ฝากเลขมาพยายามมีเลขเด็กก็พยายามส่งให้ผมออกช่องนะ
อืม
ครับ
ครับ
เขาเขาไม่ออกอยู่แล้วเขาพยายามส่งให้ออกให้ผมออกช่องให้ บอกว่าถ้าถูก
ครับ
เลขไม่ลีลา ถ้าใครถูกขอค่ากาแฟ
อา
เขาขอค่ากาแฟนี่ก็ขอจริง
ครับ
ใช่ครับ
ครับผม
เขาฝากผมมา ผมเป็นนางหน้าไฟให้
อืม
อืม
ครับ
ผิดถูกอย่าว่าผมได้
ครับ
<laughs> เขาฝากมาจริงเขาก็ถูกจริงเมื่อที่แล้วถ้าผมปล่อยศูนย์สองนะผมยังหัวเราะเต็มไม่กล้าปล่อย
แต่ธูปองค์ดำก็ถือว่าเข้าอยู่นะท่านเนาะ
เห็นนะ
ถือว่า
องค์ดำ
ธูปองค์ดำของเรา
ธูปอมดำนี่เข้า
ว่าเข้าเนาะ
เข้าเจ็ดสี่สองผมจริงๆผมปล่อยเจ็ดสี่สองคือเลขตัวเดียวอ่ะผมเลขเลขดำถ้าใครจุดธูปจะไม่มีจะไม่มีจุดสองครั้งครั้งเดียวจบเลย
ครับผม
ถ้าผมจุดผมจุดได้ ผมจุดครั้งเดียวได้เจ็ดสี่สอง
ครับ
จริงๆผมจะต้องเลขหางเดียวมันตัดได้เพราะเจ็ดสองเจ็ดสี่ผมต้องตัดแล้ว
ครับ
ครับ
ครับก็ถือเลขดำเข้าแล้วก็มา ใครผ่านมาเห็นช่องที่นี่วิถีเรียบง่ายวิถีชาวบ้านจะได้เลของค์ดำกับเลข
ไม่ลีลา
ไม่ลีลา
ไม่ลีลา เลขไม่ลีลากับเลของค์ดำ มาดูว่าจะตรงกันไหมรอบนี้มีเฮ
สุดยอดสุดยอด
มา
เฮ้มาก
ขออนุญาตขอโทษ เอฟ ซี ด้วยเลขไทย อาจจะมีคลาดเคลื่อนเพราะว่าหนึ่ง
แต่แต่ว่า วิ่งเจ็ดเด่นเจ็ดก็ถือว่าผ่าน
แต่ว่าวิ่งเจ็ดขอบคุณพี่ ป้า อยู่ป้าไก่เชียงคานขอบคุณป้าไก่เชียงคาน
อืม
วิ่งเจ็ด ให้ค่ากาแฟผมห้าร้อยขอบคุณอย่างมากเลย
โอ
อื้ ม
ผมบอกวิ่งตัวเดียวเจ็ดเลย
เจ็ดเนาะท่านเนาะ
อืม
เจ็ดเข้าแล้วก็พี่อีกคนหนึ่ง
แต่ว่าวิ่ง
เป็นตัวเกรดผมไม่รู้จักละโอนมาร้อยหนึ่งค่ากาแฟ
อืม
ครับผม
ขอบคุณเลขบอกเลขวิ่งแม่นมากเพราะว่าสองรอบแล้วรอบก่อนก็วิ่งศูนย์ติดศูนย์รอบนี้วิ่งเจ็ด
วิ่งเจ็ด
ติดเจ็ดก็ว่ายัง
ครับ
ถึงเข้าไปเข้าก็เอาใจช่วยแต่ว่าเลขวิ่งสอบผ่าน
ครับ
อ่าพี่น้องรอ
มีบางคนวิ่งตัวละหมื่น
พี่น้องก็รอลุ้น เลขปู่องค์ดำและเลขไม่ลีลาเนาะ
ครับเลขไม่ลีลาอันนี้เขาตั้งชื่อมาเองนะผมไม่เขาแอบดูคลิปผมอยู่
ไม่ลีลา ครับ
ครับ
อ่ะเอามา
ครับ
อ่ะมาแล้ว
เพิ่มมาเปิด
มา
เข้ามาลุ้นเล่ากัน
ซอง
อันนี้มารุ่นลาวกัน
รุ่นเราซองแรก
เลขลาวซองแรกซองที่เปิดแรกซองที่สามสิบ
สามสิบ ที่ยี่สิบเอ็ด
เป็นเลขที่ทุกคนเฝ้ารอเลขซองล้านติดตลาดมาก เปิดใครอยากเห็นในช่อง YouTube
อย่าลืมคนละหนึ่งไลค์คนละแชร์
ขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ใครอยากเห็นตอนนี้ขอหนึ่งเดี๋ยวขอเจ็ดไลค์เจ็ดแชร์ หนึ่งความคิดเห็น พอเลขซองล้านใครอยากเห็นใน YouTube พิมพ์ไปที่ซองล้านขึ้นชื่อผมเลย
ครับ
เป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกในประเทศไทยที่ให้ซองล้านแล้ว ยืนหยัดมาได้ปีหนึ่ง
ครับ
ความแม่นไม่เป็นรองใคร
ครับ
ครับผม
ครับตอนนี้ก็คือว่า เอฟ ซี มาเรื่อยๆอันนี้เป็น มาสดร้อนๆไม่ได้เตรียมกระดานเลย
มาจากฝั่ง
มาถึงปุ๊บ
มา
มาแบบไปเร็วกลับเร็วกลับเร็วมากเลย
มาจากฝั่งลาวสดๆร้อนๆครับพี่น้องครับ
มาจากฝั่งลาวมาถึงปุ๊บพระพระก็ใช้ต่อไฟปั๊บ
ก็เหมือนซองที่ยี่สิบเก้าก็มาสดๆเหมือนกัน
มาสุด
ซองยี่สิบเก้านี่มาสดๆเลย
ก็แตก
แตกเปรี้ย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 เลย
แตกเปิดมาก็ใช่เลยนะท่านเนาะ
ครับตอนนี้ขอบคุณ เอฟ ซี บางท่านที่ร่วม ห้าสิบบาทสามสิบบาทก็มีร้อยหนึ่งก็มีร่วมค่าซอง
ครับผม
ขอบคุณที่ไม่เคยทอดทิ้งช่างจรวดได้ร่วมค่าซอง ค่ากับข้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวออกเอง
ครับผม
ครับ
เอาขอค่าซองกับค่าถวายพระอาจารย์ก็คือว่าดีใจด้วยเป็นซองร่วมบุญซองบุญล้วนๆ
ครับผม
ไม่มีเก็บตังก่อนท่านถูกแล้วท่านค่อยร่วมบริจาค
ครับ
ตาม
ครับ
ครับ
จิตศรัทธาเนาะ
ตามจิตศรัทธาไม่มีการเรียกเงินเลย
ครับผม
ครับอ่ะมาลุ้นกัน
เอาเปิดแล้ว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 
อืม
มาอย่างนี้จริงๆท่านให้มาอย่างนี้ไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนคลิปนี้ถูกมรรคทายกฝั่งลาวดูเหมือนกัน
สุดยอดสุดยอดจริงๆอ๋อ
นี่ครับ เอฟ ซี ดู
ยอดนะครับพี่น้อง
ผมไม่ได้เปลี่ยนแม้แต่เลขเดียวนะมาอย่างไง
แตกสามตัวแน่นอนมีแต่ตัวงามๆเนาะ
อย่างนั้น
อืม
วิธีเรียบง่าย
ครับผม
ให้เราดูได้งามนะ
งาม
โอ้มีแต่งามๆเลยครับผม
เนี่ยมา
อืม
เลขนี้เคยทำประวัติศาสตร์แตก <laughs> เลขนี้มามามาแล้ว
เจ็ดเก้าห้าแตกสามตัว
เจ็ดเก้าห้าเคยแตกเคยแตก ตอนนั้นคนได้เงินเป็นแสนเจ็ดเก้าห้าแตกสองรอบ
อืม
ใช่
ครับ รอบนี้มา ผมดูได้ เจ็ดเก้าห้าแปดเจ็ดหนึ่งเก้าหกสี่หนึ่งสามหกศูนย์สอง ผมว่าเลขงามนะมา
หกเป็นเก้าเก้าเป็นหกนะพี่น้องเด้
ครับหกเป็นเก้า
อ
อย่าลืม
เก้าเป็นหก
อย่าลืมครับพี่น้องครับ
เด้อ
อันนี้ก็
หกเป็นเก้าเก้าเป็นหก
เพราะว่ารอบก่อน เอฟ ซี บางท่านกลับเองนี่นี่
ครับ
หนึ่งเก้าเป็นหกเจ็ดเก้าเป็นเจ็ดหกถูกทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม
ผมให้ศูนย์หกไปซื้อศูนย์เก้าอีกยะยอมฝีมือ
<laughs>
เอาว่าเขารู้รู้ทันหมดแล้วดักทัน
ถ้าถ้าถ้าอยากเห็น ตัวเต็มเต็มชุดเต็มสี่ตัวสามตัวหรือ ก็ไปดูตาม อ่าเพจ
ถ้าอยากเห็นชุดสี่ตัวชุดสามตัวที่จับคู่ให้บางคนแบบ ไม่อยากนั่นแหละคือแบบเอาเม็ดเดียวตามที่ แอดจะให้ก็ไปที่เพจ YouTube
ครับ
ที่นี่วิถีชาวบ้านแล้วก็เพจ วิถีเรียบง่ายเนาะ
ครับ
ครับผม
พิมพ์ไปที่แล้วท่านเห็นชุดสองตัวสามตัวที่จับไปให้
ครับ
ครับผม
แตกสามตัวก็จับไปแตกสามตัวจับไปแตกสามตัวจับไปแตกสี่ตัวก็มี
ครับ ครับ
ครับผม
จับไปแตกโต๊ะสี่ตัวอันนี้
ใช่
ผมยืนยันได้แล้วก็ มี เอฟ ซี บางท่านว่าอยากได้แบบนี้แบบนี้ผมก็ไม่รู้จะ
ครับ
ผมก็ไม่ได้ดูซ้ำเนาะ
ครับ
ผมตอบ แอดไลน์ใน เอฟ ซี ก็วันหนึ่งก็เป็นพันสายแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ให้ท่านไปดูเองเลยว่า แตกจริงศูนย์หกสามห้าแตกสี่ตัว
อ่า
ครับอันนี้ก็คือเป็น
อ่ารอบแรกรอบแรกเปิดท่านช่างจรวดชอบตัวไหนเนาะ
ถ้ารอบแรกผมเปิดแต่มันชอบออกออกแถวล่างนะ
อืม
อันนี้ไม่รู้เป็นกัน
ซองที่ที่ยี่สิบเก้านี่ช่างจรวด
แถวล่างเนาะ
เน้นทุก
เน้นแล้วเข้าเน้นแล้วเข้าเนาะ
ครับ
เข้าทุกรอบเลยเนาะ
มันก็แปลกเนาะเน้นแล้วเข้าเน้นแล้วเข้าเน้นแถวไหนเข้าแถวนั้น
เออแล้วเข้าทุก ไปบนล่างบนล่างเข้า
ครับ คือ เอฟ ซี ถ้าซื้อประจำอันนี้ตัดเองเด้อไอ้ไม่กลับเอง
ครับ
ครับ
คือถ้าอาจารย์ให้มามันทีมเป็นเลขปริศนา เลขใบเดียวจะถูกทุกคนเป็นไปไม่ได้บางคนลืมกลับคือบางท่านเลขให้มาเป็นปริศนาเนาะจะให้ตรงๆเลยไม่ได้อาจจะเป็น
ครับ
สามหก เป็นปริศนาก็คือสามเก้า
ครับ
หนึ่งเก้าก็เป็นหนึ่งหก
ครับ
ครับ อันนี้เป็นเจ็ดหกห้าก็ได้
ใช่
เจ็ดเก้าห้าเพราะว่าเป็นเลขปริศนา
เก้าสี่หนึ่งก็ได้นะ
คือมันบางท่านซื้อไม่เหมือนกันบางคนเห็นปุ๊บเปลงมับถูกเลย
อืม
หกสี่หนึ่งก็เป็นเก้าสี่หนึ่งก็ได้
อ่า
ถ้ารอบวันที่ยี่สิบเอ็ด รอบที่หนึ่งเนาะสองที่สามสิบ
ครับ
ตรงวันพุธ ถ้าผมชอบชอบหกสี่หนึ่งสามหกศูนย์สอง ถ้าชอบสองตัวผมชอบศูนย์สองสามหกสี่หนึ่งหกสี่แต่ถ้าชอบสามตัวชอบหกสี่หนึ่ง ถ้าชอบสี่ตัวสามหกศูนย์สอง
ครับผม
อืม
ถ้าหลุดสองตัวให้เข้าสามตัวถ้าหลุดสามตัวให้เข้าสี่ตัวเลย
สาธุสาธุ
ครับสาธุครับ คือเลขพระอาจารย์จะมาทรงนี้ตลอดถ้า ถ้ามาอย่างเงี้ยมันจะเป็นสามหก เอ็นออกไหมสามหกสี่หนึ่ง
อืม
ทางนี้แตกสี่ตัวนะ
ครับ
ทำไมถึงเป็นสามหกเพราะว่ามันหกอยู่นี้เป็นสามหกสี่หนึ่ง บางทีมันออกอาจอาจจะออก สามหกสี่ก็ได้ถ้าเราตัดเนาะบางคนเอาตัวนี้มาจับใส่เป็นสามหกสี่ก็ได้ สามหกสี่หนึ่ง ถ้าจับจับสี่ตัวเป็นสามหกสี่หนึ่งทันทีเลย
ใช่
แล้วถ้าเราตัดถ้าคนชอบ ชุดสี่ตัว อาจจะตัดเป็น สามหกสี่หนึ่ง ก็ได้ หรือบางคนชอบชอบสี่ตัวแบบ สี่หนึ่งสามหกอย่างนี้ก็ได้มันก็เป็นเลขเลขเดียวกันที่วนแต่ถ้าสี่ตัวจริงๆเคยเข้าสามหกศูนย์สอง
อืมใช่ครับ
ครับแต่แต่ส่วนนี้มันจะมา มันก็มีมาแต่อยู่ที่เราอยู่ที่แอดมินจะไปจับให้ทางเพจ
ครับผม
ครับ
ครับก็คือรอบนี้ถ้าผมชอบคือเลขมันหกชุดเนี่ย มันซื้อได้หกหกตัว
ครับ
แต่เราที่มันเน้นคือเน้นความชอบแต่ละแถวบางทีท่านอาจจะผมชอบแถวนี้อาจจะออกแถวนี้ก็ได้
ครับ ครับผม
แต่ซองที่สามสิบจะไม่บอกว่าซื้อครึ่งครึ่งให้เต็มไปเลยเพราะว่า เอฟซี
ครับ
บางท่าน ซองที่เก้าซื้อครึ่งครึ่งสองรอบเสมอทุนได้กำไรนิดหน่อย
งง ครับ
พอรอบที่สามที่สี่กดเต็มพิกัดเลยเสมอเสมอทุกรอบได้กำไรครับ
อืม
ครับ
ก็ วันที่เอ็ดก็ซื้อเจ็ดเก้าห้า แปดเจ็ดหนึ่งเก้า หกสี่หนึ่ง สามหกศูนย์สอง
ครับผม
แต่ถ้าผมชอบถ้าคนทุนน้อยไม่มีงบก็คือหกสี่หนึ่ง สามหกศูนย์สอง
ครับผม
อืม
นี่ครับ แถวล่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ผมชอบแถวล่าง เอฟ ซี แต่ชอบแถวบนก็ได้ อาจจะบอกอาจจะออกแถวบนตัวหนึ่งแถวล่างตัวหนึ่ง
ครับ
ก็เป็นไม่ได้ก็คือว่า
อืม
ให้ เอฟ ซี เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับ
ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางขอให้เข้าทุกรอบทุกรอบ ให้หลุดหลุดหนึ่งตัวให้เข้าสองตัว
ครับผม
หลุดสองตัวเข้าสามตัวก็คือเข้าทุกรอบแหละว่างั้นนะ
ครับผม
วาจานี้คงเป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์ที่ขลัง
เอาเดี๋ยวสุดท้ายนี้ให้ช่างจรวด
ครับ
อ่าให้พร เอฟ ซี นิดนึงครับผม
ก็อวยพรให้ เอฟ ซี เอาซองล้านไปซื้อ แล้วก็ภาวนาซื้อแล้วก็ให้เลขออก
ครับผม
ถ้าเลขออก แตกสองตัวตัวใดตัวหนึ่งหรือสามตัว เจ้ามานำโชคผมก็จะได้กินไก่ย่าง <laughs> เพราะว่ามันเลขลาวเข้ามาหกรอบ
ครับ
ครับ
มันไม่ยอมกินปลากระป๋องเลย
ครับ
โอ้โห
ผมบอกว่าถ้าเลขเข้าลาวได้กินไก่ถ้าผมซื้อซื้อปลากระป๋องให้มันไม่กิน
อืม
ก็
อืม
อืม
คือขอบคุณ เอฟ ซี ที่ช่วยภาวนาให้ออกแล้วก็ขอบคุณเจ้า มาดำนำโชคเมื่อกี้
ครับ
ครับ
ครับที่มา ไม่ผมไม่เคยขอขอเจ้าดำนำโชคว่าให้ยังไงให้ช่วยให้ออกนะถ้าไม่ออกได้กินปลากระป๋องนะ <laughs> ครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยครับให้เลขออก เอฟ ซี ได้มีโชคมีลาภเป็นค่ากับข้าว
ครับผม
ถ้าเลขออกตรงๆผมก็ได้ซื้อไก่ย่างให้เจ้าดำนำโชคผมด้วย
ครับ
เป็นจะมามาตรงเมื่อกี้มานำโชค
ครับผม
ครับผมก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านมีโชคมีลาภทุกท่านในวันที่ยี่สิบเอ็ด สองทุ่มครึ่งขึ้นไปก็แสดงความดีใจกับทุกท่านเฮงๆปังๆสาธุสาธุครับ
ครับ ครับ ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเรียบง่ายนำโชคก็ต้องขอบคุณช่างจรวดนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ถึงสิไกลสิไกลสิค่ำมืดส่ำใดก็ติดตามมาให้ใน เอฟ ซี เนาะ
ครับ
อ่า จริงๆทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะพี่น้องเด้อเป็นแค่แนวทางเฮาก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะครับพี่น้องครับเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
ครับพี่น้องครับและที่ขาดบ่ได้เลยคือ เอฟ ซี นะครับพี่น้องครับที่มาคนละไลค์คนละแชร์
ครับ
นะครับพี่น้องครับต้องขอบคุณหลายๆเลย ขอให้เฮงๆปังๆเด้อเปิดรอบใหม่ซองที่สามสิบรอบแรกครับพี่น้องครับขอให้เฮงๆปังๆสาธุสาธุสวัสดีครับ
ครับ